ครับเรื่องเรียนต่อไปถึงไหนแล้วคะตอนนี้
ก็ไม่ค่อยไปถึงไหนฮะ ตอนนี้ก็รอคะแนนออกอย่างเดียวฮะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยว่ากันว่าจะยื่นที่ไหนได้บ้างจากคะแนนที่มีอะไรอย่างเงี้ยฮะ
แล้วพี่เล็งๆ plan ไว้ที่ไหน
จริงๆดูไว้คร่าวๆอันสามสี่ที่ครับ แต่ว่าเดี๋ยวก็ต้องรอดูเรื่องขั้นตอนในการยื่นอีกทีว่าเราจะยื่นทันปีนี้ไหม เพราะว่าผมเองสอบช้ากว่าเกณฑ์เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ใจเราอยากจะไป
ที่ไหนไหมคะแบบน่าจะมีแวว
ก็จริงๆเหรอฮะเอ่ออยากไปที่เอ่อมหาวิทยาลัยโกลด์สมิธครับ ใช่ที่ลอนดอนครับ
เป็นด้าน
ครับ
บริหารอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่ไม่บริหารนะเป็นด้านเอ่อมีสองอันที่ที่ดูอยู่คือนวัตกรรมหรือว่าด้านจิตวิทยาครับ
เปลี่ยนเป็นแนวไปเลยไหมคะหรือว่า
มันก็เติมความรู้อ่ะคือไม่อยากเรียนซ้ำเดิมนึกออกไหมถ้าเรียนเหมือนเดิมแล้วจะเรียนทำไมอะไรอย่างเงี้ยก็ไปหาความรู้ใหม่ๆดีกว่าเออจะได้แบบเอามาใช้ประโยชน์ได้อะไรอย่างเงี้ย
ระหว่างนี้คือต้องเตรียมข้อมูลหรือเตรียมอะไรยังไงเพิ่มเติม
ตอนนี้ก็เขียนพวกอะไรอ่ะพวกจดหมายสำหรับให้ส่งให้ที่นู่นแล้วก็ให้อ่าอาจารย์มหาวิทยาลัยเราที่เรียนเนี่ยเขียนจดหมาย recommend เราให้มหาลัยอะไรเงี้ยตอนนี้ก็รอเขาเขียนแล้วก็ส่งมาให้แล้วเราก็ต้องเอาไปส่งต่ออีกทีนะฮะ
เห็นตอนแรกวางไว้ว่าจะเป็นแพททีเซียไปด้วยแต่ตอนนี้น้องดูท่าทางจะไม่ไปแล้ว
คือเขาก็มีแผนของเขาแต่ว่าเขาก็ก็จะเขาก็รอดูอยู่ว่าอะไรที่แบบเออมัน timing ของเขาที่มันโอเคนึกออกไหมเราก็เราก็ไม่อยากให้แบบเออบังคับคนอื่นว่าต้องไปกับเรานะอันนี้คือเราว่าเขามีภาระส่วนตัวเขาก็ควรต้องดูแลรับหน้าที่ดูแลครอบครัวก่อน
ถ้าไม่ได้ไป ถ้าไม่ได้ไปด้วยกันเสียดายไหมคะพี่
คือถามว่าเสียดายไหมก็เสียดายแต่ว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่นะคือผมรู้สึกว่ามันก็คือมันก็เจ๋งดีถ้าเกิดว่าเอ้ยไปพร้อมกันได้ไปเที่ยวอะไรเงี้ยเออมันก็เหมือนไปเที่ยวได้แต่ว่าเออถ้ามันไม่ไปพร้อมกันก็ไม่ได้เป็นเรื่องโลกแตกอะไรเงี้ย
อาจจะเป็นเรานำร่องไปก่อน
อาจจะเป็นผมนำร่องไปก่อนใช่เพราะว่าผมก็สอบไปแหละอะไรเงี้ยครับ
แต่ก็ยังคงเป็นแผนเดิมของพีที่แบบน่าจะ
ยังไม่ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะเรียกว่าแผนเดิมได้หรือเปล่าเพราะว่าถ้าเกิดว่าคะแนนมันมาช้ามันไม่ทันปียื่นมันก็ต้องไปปีหน้าอะไรเงี้ย
แล้วของพี่ยังติดงานหรือว่าเรื่องอะไรที่ที่ไทย
ที่ยังค้าง
จริงๆมันติดที่ผมสอบช้าเลยฮะ
อย่างเดียวเลย
สอบช้าฮะ
เอออย่างเรื่องงานคือรับเพิ่มไหมคะหรือว่าก็ก็รอเบรกไปเลย
จริงๆมีโปรเจกต์อยู่ครับแต่เขาไม่ให้บอกว่าทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยใช่
แต่ก็คือถ้าเกิดสมมุติว่ารับก็คือรับแล้วล่ะแต่ว่ามันจะกระทบกับกับเรื่องแผนไหมคะ
เรา มันก็ยังไม่ได้กระทบฮะคือมันมันยังมีเวลาอยู่อ่ะคือกว่าจะเปิดเทอมหรือกว่าจะคือผมเองก็ยังไม่แน่ใจว่าเราจะยื่นทันไหมถ้าไม่ทันมันก็ยาวเลยอ่ะเออปีหน้าอะไรอย่างเงี้ยก็สบาย
ถามถึงสงกรานต์ที่ผ่านมาเหมือนไปเที่ยวกันมา
ใช่แล้วจ้ะ
ไปที่ไหน
ไปบาหลีจ้ะ
อืมเป็นไงบ้างคะ
ร้อนมากสิจ้ะ
<laughs>
ร้อนจริง
ได้มีสวีทนะคะทริปนี้
ๆ มันก็ไม่ก็คือเขาก็มีญาติญาติเขาไปด้วยอ่ะมันก็ไม่ได้แบบเออมีอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยคือก็สนุกสนานเราไปเที่ยวอะไรเงี้ยคือเราก็ไม่เคยไปบาหลีก็ไปดูวัดที่เขามีอะไรเงี้ยคืออยากไปอยากไปนานแล้วแหละมันก็มีสถาปัตยกรรมเจ๋งๆอะไรเงี้ยแต่ก็ไปแล้วก็อืมรถติดฮะ
อืมคือสวีทไม่ได้เพราะว่าแบบมีผู้ใหญ่หรือเกรงใจอะไรอย่างนี้
มันมันไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องแบบไปเที่ยวถึงจะทำนู่นทำนี่คนเรามันสามารถหาเรื่องที่ ดีๆใน moment ง่ายๆมันก็ทำได้นึกออกไหมอืม
ไปเที่ยวกับครอบครัวแพทเป็นไงบ้างคะไม่เกรงนะไปหลายทริป
ไม่เก่งไม่เก่งผมโอเคฮะเขาก็ใจดีนะอืมก็ชินละ
หลายทริปแล้วใช่ไหม
ทริปนี้เหมือนรูปคู่น้อยนะ
จริงๆมีฮะแต่ว่าผมดันถ่ายไว้แต่ว่ายังไม่ได้ไปล้างรูปฮะ
แต่ไม่ได้ลง
เป็นสายกล้องฟิล์ม
ใช่แล้วครับ
ไม่ได้แบบว่าตั้งใจว่าเออยังไม่ลงจะไม่ลงเก็บไว้อะไรอย่างเงี้ย
เก็บไว้ก่อนอะไร
คือยังไม่ได้ดูเลยครับว่ารูปถ่ายออกมาเละหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวมีก็คงอาจจะ เผื่อแวะเอามาให้ให้ดูกันได้
เวลาไปเที่ยวกับครอบครัวแพทต้องแบบ take care ดูแลครอบครัวยังไงบ้างไหมคะ
ก็เป็นปกตินะก็ทั่วๆไปเราก็เป็นอย่างนี้ยแหละนึกออกไหมคือทำอะไรได้ก็ทำอะไรเงี้ยช่วยอะไรเขาได้ก็ช่วยครับอืม
จะมีทริปไปกันแค่สองคนบ้างไหมคะ
อาจจะมีก็ได้คิดว่าอาจจะปลายปีนี้อะไรเงี้ยครับ
ไปไหนคะคิดไว้หรือยัง
ยังไม่รู้เลยฮะคิดคิดมีคร่าวๆแค่แบบอยากไปบางคนอยากไปญี่ปุ่นตลอดนะฮะอืมแค่นั้นเอง
อืม
แต่ว่ายังไม่ได้แบบจริงจังว่าต้องไปนะต้องไปวันนี้ต้องไปเดือนนี้อะไรเงี้ยยังยังไม่ได้ fix อะไรไว้ครับ
ถ้าคุณแม่น้องเขาแบบโอเคให้เราแบบปล่อยไปสองคนได้อะ
ก็ ไม่รู้เหมือนกันแต่ก็เขาก็เราก็ไปกันมาแล้วแบบ
อ่า
สองสามที่ก็โอเคแล้วแหละอืมก็ไม่ได้ทำอะไรแบบผิดประหลาดอะไรเงี้ยฮะอืมไม่ได้ทำเรื่องโลดโผนขนาดนั้นไม่เป็นอันตรายกับใครก็โอเคเขาก็โอเคแหละ
คู่เราก็ยังหวานกันไม่ตกเนาะ
ควรจะคนเราควรต้องหา moment ดีๆไปเรื่อยๆเออไม่งั้น
เหมือนเวลาน้องมีกิจกรรมอะไรเราก็จะต้องไปร่วมแสดงความยินดีมีดอกไม้ไปให้ตลอด
ร่วมให้กำลังใจ
มันก็ไม่ตลอดแต่คืองานอะไรที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องที่ดีใช่ไหมเรื่องที่เขาตั้งใจทำอย่างเงี้ยคือกำลังใจเนี่ยให้มันไม่ใช่เรื่องผิดอ่ะมันให้มันเป็นสิ่งที่ดีพอให้ปุ๊บเขาก็มีอยากจะทำสิ่งที่ดีต่อมันก็เราก็เรียกว่ายินดีกับคนที่ทำความดีอะ
เออ
จริงๆใครหวานกว่ากันคะมุมแบบว่าโรแมนติกอะไรอย่าง
ยังไม่รู้เลยอ่ะ
ใครใครมุ้งมิ้งกว่ากัน
น่าจะเป็นผมมากกว่า
จริงๆคือเราเป็นคนแบบหวานเป็นโรแมนติกอะไรอย่างนี้อยู่แล้วหรือว่าแบบพอแบบมาคบกับแพทก็เลยแบบเพิ่มขึ้น
โอ้ไม่รู้เหมือนกันฮะอันนี้ก็ไม่รู้คือคือเราทำเท่าที่เรารู้สึกว่าเราแบบเอ้ยทำแล้วมันดีทำแล้วมัน happy ก็ทำนะ
แต่ว่าสังเกตตัวเองไหมว่าหวานขึ้นกว่าเดิม
มั้งไม่รู้อ่ะก็เออ
รู้รู้ตัวไหม
คือทำแล้วเขา happy เรา happy ไงเออก็ทำเถอะเอออย่าไปคิดเยอะ
อืม
คน cool มัน cool มากก็ไม่ได้อะไรฮะ ครับผม
ไม่คูลไม่คูล
เก็บแล้วลำบาก